สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นกระดาษ เหลือใช้เนาะ กระดาษสมุดเราเนี่ยแหละค่ะ พับครึ่ง ตัดออกจากกัน ใช้หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นพับอย่างนี้ค่ะ พับเข้ามา พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ พับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นคลายออก อย่างนี้ เห็นมุมเขาไหม มุมตรงนี้นะคะ มุมรอยพับของเขา รอยพับจากเนี้ย พับเข้ามาหาเขาค่ะ กรีด กรีดอย่างนี้แล้วก็ พับอันนี้นะ สามเหลี่ยมตรงนี้ พับขึ้น พับขึ้นหลังจากนั้นพลิกอีกทางหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ นี่ พลิกทางนี้ จับตัวนี้ ตัวที่ใกล้เราเนี่ยแหละ จับเข้าไปนี้ ให้เขาประกบกัน เห็นไหมคะ อย่างนี้ หลังจากนั้นก็ ตัดส่วนเกินออกเนาะ กระดาษเขาไม่เท่ากัน พลิกมาอีกข้างหนึ่งพลิกมาฝั่งนี้ วาดแบบเลย วาดแบบตามดอกที่เราอยากได้ ก็คืออย่างนี้ เราจะเอาประมาณไหนประมาณนี้ อย่างนี้ กะระยะให้พอดีนะคะ ตัดกลีบให้ดูสวยงาม อย่างนี้ คลายออก คลี่เขาออกค่ะ ตัดกลีบนิดนึง หลังจากนั้นเอาไปใส่กระดาษ ใส่กระดาษแข็งนะคะ ใส่กระดาษแข็งพวกนี้ ใช้ดินสอวาด วาดขึ้นโครงเข้ามา วาดเป็นโครงเนาะไล่ตามนี้เราเลย ไล่เข้ามา ไล่เข้ามาเป็นรูปเป็นร่างใบตามที่เราต้องการค่ะ อย่างนี้ ได้มาแล้ว ตัดออก ใช้กรรไกรตัดออกเลยนะคะ ตัดอันนี้ออก ตัดออกแล้วก็ ขึ้นรูปนี้ อันนี้จะเป็นแบบค่ะ เป็นแบบของดอกไม้นะคะ เป็นแบบของดอกไม้ ตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้ เวลาที่เราจะใช้งานเราก็ไปประกบกับกระดาษพวกเนี้ย แล้วก็ลอก ระบาย แล้วก็ลอกไปค่ะ ลอกแล้วหลังจากนั้นก็ตัดเป็นใช้เป็นกลีบ นี่เลย ตัวนี้ ตัดออกมาก็จะเป็นตัวนี้ นี่ หลังจากนั้นก็สามารถทำเป็นกลีบเป็นกรวยได้เลยค่ะ เวลาใช้งานก็พับ แต้มกาว แต้มกาวนะคะ ตัดก้นเขาก่อน เพื่อจะสะดวกในการใช้งานก็คือตัดก้นก่อนเนาะ แต้มกาว แต้มฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ แต้มกาวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ประกบให้เปิดตรงนี้หน่อยเนาะ ประกบให้เปิดตรงแหลมตรงนี้หน่อย เอียงๆนิดนึง รอแห้งจ้ะ อันนี้รอแห้งนะ รอแห้งก็จะเป็นตัวนี้ นี่ รอแห้ง ตัวนี้เป็นแม่แบบ เป็นนี้ แล้วก็ใช้เกสรเข้าไปเลย หรือเราจะทำเป็นดอกอื่นก็ได้ จะทำเป็นสองชั้นอย่างนี้ ได้หมด นี่เลย แต่อันนี้ตั้งชื่อว่าดอกบานบุรีนะคะ ดอกบานบุรีตามต้นฉบับเขา นี่ค่ะ เกสรดอกบานบุรี เอ้ย ดอกไม้ดอกบานบุรี ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ดอกบานบุรีต้นฉบับ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ บานบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ